สวัสดีครับ พบกับ Leo นะฮะวันนี้ Leo จะพามาเล่นในโปรแกรมของ BODY WEIGHT Power นะครับแต่จะเป็นแบบ basic นะครับแต่ basic เนี่ยเมื่อเราได้ยินคำว่ามีคำว่า power เข้ามาด้วยเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของความหนักแล้วจำนวนครั้งที่เยอะแน่นอนนะฮะแล้วส่วนมัดกล้ามเนื้อที่เราจะเล่นกันวันนี้เป็น upper body ก็คือในช่วงหน้าอก แล้วก็หลังของเราเพื่อในการปรับ posture เนี่ยในการทำให้บุคลิกของเราดีขึ้นนะครับวันนี้เรามีถึง หก ท่ามาให้ลองฝึกกันนะครับลองไปดูกัน มาเริ่มกันที่ท่าแรกนะฮะ ท่าแรกก็จะเป็นท่าของ push up push up ก็คือเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือวิดพื้นนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าบางคนเนี่ยตอนนี้อาจจะยังทำวิดพื้นไม่ถูกหรือวิดไม่ขึ้น แต่เรามาลองสอนแบบง่ายๆ basic ก่อนที่จะเริ่มฝึกท่า push up แบบ full full ท่า push up เนี่ย ถ้าฝึกท่านี้ได้เนี่ยสามารถวิดพื้นได้อย่างสบายๆแน่นอนนะฮะ เราจะเริ่มจากอย่างแรกเลยคือเราเริ่มคุกเข่าก่อนนะฮะ คุกเข่าเสร็จปุ๊บมือวางลงมาที่พื้นอยู่ในแนวของระดับหน้าอก ความกว้างเนี่ยประมาณช่วงหัวไหล่นะฮะมือจะอยู่ในแนวเดียวกับหน้าอก วางเข่าไว้ทีนี้เราเกร็งหน้าท้องให้เยอะขึ้นหน่อยนะครับแล้วทีนี้ค่อยๆทิ้งตัวลงช้าๆศอกเฉียงไปด้านหลังประมาณ สี่สิบห้า องศาแบบนี้ แล้ว ดันตัวขึ้นนะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นแล้วเป่าลมออก นะครับ ลง และขึ้นเห็นไหมศอกจะเฉียงเฉียงไปด้านหลังนิดนึงขออีกสองครั้ง อีกที่หนึ่ง โอเค นะฮะจะสังเกตได้ว่าท่าพุชอัพของน้องนิวเนี่ยลำตัวเนี่ยจะเกร็งพร้อมกันทั้งขึ้นและลงนะฮะอันนี้คือ point หลักๆของการวิดพื้นเลย ถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้เกร็งหน้าท้องนี้ได้เนี่ยท่าวิดพื้นจะง่ายมาก และสำหรับท่านี้เราจะเริ่มฝึกที่ แปด ครั้ง ถึง สิบห้า ครั้งในระดับ basic ก่อนนะและท่าที่สองนะครับด้วยความที่โปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรม power เนี่ยเราควรจะพักมัดกล้ามเนื้อที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ก่อน ในท่าที่สองเนี่ยเราจะเลยสลับมัดกล้ามเนื้อมาเป็นกล้ามเนื้อหลังของเรา นะครับเมื่อกี้อกแล้วเราก็สลับเป็นหลังเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงข้ามกัน ต่อไปเนี่ยเป็นท่า back extension ก็คือจะบริหารในส่วนของหลังด้านล่าง หลังด้านล่างของเราจะอยู่ตรงนี้นะฮะดูจากในแบบของเรา จะเริ่มฝึกเนี่ยเราจะนอนนอนคว่ำไปเลยนะครับนอนคว่ำ ขาติดพื้นไว้มือสองข้างเนี่ยแปะไว้ที่ข้างๆใบหูของเรา นั่นแหละครับ ทีนี้ให้เราค่อยๆยืดอกแอนหลังขึ้นมา คล้ายๆซูเปอร์แมนแบบนี้แล้วลง ขึ้น พอลงเนี่ยเราหายใจเข้าขึ้นแล้วเราค่อยเป่าลมออก ดีครับ นะเห็นไหมว่าหลังส่วนล่างของเราเนี่ยจะมีการแอนขึ้นมาแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่เมื่อมีการหดตัว อีกหนึ่งครั้ง ดีมาก ท่านี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยอยากแนะนำให้ทำท่านี้เลยเพราะมันจะช่วยเราในเรื่องของกระดูกสันหลังของเราบางทีเรานั่งแล้วมันโค้งมันงอนะครับท่านี้ก็สามารถช่วยได้นะและก็ที่จะเริ่มฝึกเนี่ยก็คือ แปดถึงสิบห้า ครั้งเหมือนกันเหมือนกับท่าแรกเลยนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมเดียวกันมาต่อกันในท่าที่สามนะฮะท่าที่สามเนี่ยกลับมาเล่นหน้าอกเหมือนเดิมแต่ว่าท่านี้มีความยากแน่นอนนะครับเป็น Star Push Up เมื่อตอนแรกเนี่ยเรา Push Up ในช่วงของระยะหน้าอกของเราทีนี้ Star Push Up เนี่ยคือมันจะกว้างนะครับกว้างออกมาเลยทั้งขาและแขนนะแต่เราเริ่มฝึกโดยการที่ทำเป็น basic ก่อนก็คือคุกเข่าเหมือนเดิมแต่แขนเราเนี่ยจะกว้างกว่าช่วงเบาะแน่นอนนะฮะเดี๋ยวลองให้น้องเซตท่าเลยทีนี้ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเกร็งหน้าท้องทิ้งหน้าอกลงไปตรงกลางนะครับ แล้วดันขึ้นแบบนี้แต่ศอกเราจะกว้างกว่าเดิมนะครับ มันจะต้องเกร็งท้องแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยเยอะกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่ามุมมันกว้างขึ้น สองครั้ง อีกหนึ่ง นั่นแหละดีมาก จะเห็นได้ว่ามันก็คล้ายๆ push up ของท่าแรกเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันมีความกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหลายๆส่วนจะต้องใช้มากกว่าเดิมเพราะว่าคานมันกว้างขึ้นนะครับแล้วเราก็เริ่มฝึกที่แปดครั้งถึงสิบห้าครั้งเหมือนเดิม และท่าที่สี่ นะอันนี้อาจจะเป็นไฮไลท์เลยก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างทำค่อนข้างยากนะอันนี้ก็จะเป็นท่า chin up chin up เนี่ยเราต้องหาบาร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่สูงๆหน่อยนะฮะเอามาเพื่อใช้เล่นในท่า chin up ท่านี้ เริ่มจากการจับแบบแคบ หงายมือแบบแคบนะฮะจะเห็นว่าศอกของเราเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าตัวตั้งฉากทั้งสองข้างเลย ทีนี้จะเห็นว่าเรามีอุปกรณ์เสริมตัวนี้เป็นยางยืด resistance band เนี่ยเพื่อสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเนี่ยอาจจะดึงตัวเองยังไม่ขึ้นจะต้องใช้ตัวนี้ มาเพื่อช่วยในการผ่อนแรงของเรานะทีนี้อ่ะเราเริ่มโดยการที่เอาเข่าวางไว้บนบนยางยืดเส้นนี้ ทีนี้เราดึงตัวขึ้นไปช้าๆยืดอก เห็นไหมครับยืดหน้าอกขึ้นไปแล้วลงมา ดึงขึ้นไปเป่าลมออกลงแล้วหายใจเข้าเห็นไหมจะเอาเข่าสอดไว้ตลอด อีกหนึ่งครั้ง เยี่ยมมากอ่าทีนี้น้องนิวหันหลังให้ดูหน่อยเราจะได้รู้ว่ากล้ามเนื้อที่โดนเนี่ย เราเล่นเพื่อกล้ามเนื้อตรงไหนนะฮะในส่วนของท่านี้เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อตรงกลางหลังตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อหลัง ด้านในนะฮะก็คือในช่วงของลอมบอยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะได้เลยก็คือในส่วนของต้นแขนด้านหน้า ไบเซปของเราเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อช่วยเริ่มฝึกเนี่ยอยากให้ลองที่แปดครั้งก่อนแล้วค่อยเพิ่มเป็นสิบห้าครั้งนะฮะสำหรับท่านี้ มาถึงท่าที่ห้านะฮะจะเป็นท่า incline push up incline push up เนี่ยเราจะเน้นที่กล้ามเนื้อหน้าอกนะครับแต่ว่ามันจะเป็น part ของส่วนของด้านบนใกล้ๆเกือบติดกับไหปลาร้าของเรานะจะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยดูฟูดูแน่นขึ้นนะทีนี้จะเห็นว่าเราจะมีอุปกรณ์เสริมแล้ว โดยใช้บล็อกหรือว่าเป็นเก้าอี้หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้หัวเข่าเราเนี่ยอยู่สูงกว่ามือของเรา นะฮะมันจะทำให้ได้ในช่วงของหน้าอกด้านบนทีนี้เราวางมือลงมาด้านล่าง ขึ้นชื่อว่า push up ทำเหมือนกันนะครับ โอเค วางมือไว้ที่ระดับในแนวของหน้าอกของเรา แล้วเราทิ้งหน้าอกลงเหมือนเดิม หน้าท้องหลังหน้าอกเกร็งเป็นท่อนเดียวกัน ลงและขึ้นพร้อมๆกันแบบนี้ ขึ้นเป่าลม ลงหายใจเข้า อีกหนึ่งครั้ง โอเคนะฮะ จะเห็นได้ว่าท่า push up เนี่ยก็จะคล้ายๆกันในแต่ละแบบ แต่แค่ว่าเราจะปรับมุมให้มันเป็นแบบไหน อยากได้กล้ามเนื้อมัดไหนนะฮะ ท่านี้เนี่ยเริ่มฝึกที่ แปดถึงสิบห้า ครั้งเหมือนกัน มาถึงส่วนสุดท้ายของโปรแกรม Body Weight Power นะครับ เป็น Upper Body นะ โอเค เราจะต้องเซตท่าท่านี้เนี่ย โดยการที่เราจะอาจจะต้องใช้บาร์ที่เตี้ยลงกว่าท่าที่สี่เมื่อกี้นะครับ โอเค ใช้บาร์เตี้ยลง ทีนี้เราจะจับแบบคว่ำแบบนี้เพื่อจะได้โดนที่กล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยที่เป็นด้านนอก เมื่อกี้ท่าที่สี่เราจะเป็นด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นด้านนอกเพื่อความกว้างของหลังเรานะครับ จับกว้างจับแบบคว่ำทีนี้นอนราบลงไปนะฮะ ให้เราเริ่มจากดึงตัวขึ้น หน้าอกขึ้นมาแตะที่บ่าแล้วค่อยๆลงช้าๆ นอนให้ราบกับพื้นไปเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆ ไม่ต้องค้างเอาไว้นะ ดึงขึ้นให้สุด และลงให้สุด ลงหายใจเข้า พอขึ้นแล้วเป่าลมออก อีกหนึ่งครั้ง โอเคนะฮะ อ่ะพักก่อน ท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ในกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับที่เป็นแนวกว้าง แล้วก็ในส่วนของ forearm ก็คือในส่วนแขนของเราเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการดึงออกแรงนะเริ่มฝึกที่ แปดถึงสิบห้า ครั้งครับ และสำหรับ หก ท่าที่ผ่านมาในโปรแกรม Body Weight Power เนี่ยครับ มันเหนื่อยแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนักนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆลองฝึกไปแบบช้าๆทำท่าให้ถูกก่อน อย่าเพิ่งไปรีบฝึกในแบบที่หนักๆนะครับ แล้วก็หวังว่าในคลิปทั้ง หก ท่าของเราเนี่ยทุกคนจะนำไปฝึกตามนะครับ ขอบคุณครับ